King of King จ้า มีดอกด้วยอ่ะ เศรษฐีเงินหนาหรือ King of King กวักพระพรหม เพชรพันล้าน โยคาตัน โยคาตัน บอนดำ บอนนอกค่ะ ชมพูอันดามัน ชมพูอันดามันหน้าใหญ่มาก ดูสิคะ เม็ดนี่พริ้งพรายมากเลยค่ะ บอกเลยว่าหลงไหล หลงไหลเหมือนกันหนึ่งใบเนี่ยเขามีจักรวาลเป็นของเขาเอง นี่เจ้ากรุงไคเซอร์ค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ กระถางใหญ่ ช้างเผือกใบบัว ฮกหลงก็เช่นกันนะคะ อันนี้ยังไม่กัดสีเต็ม ตัวกัดสีเต็มคือใบนี้ค่ะ เป็นไงคะ วิจิตรบรรจงมาก ไวท์แคป เป็นบอนนอก นี่แม่ไก่ตัวงาม เป็นไงคะ ดูหน้า ดูหน้า ดูตา แม่ไก่ตัวงาม ไก่ราชาวดี แม่ปีกน้อย ออกมาแล้วหนึ่งปีก ปีกน้อย ชาวเล แม่กุสุมา พ่อเอกราช คุณหญิง ทองขึ้นขนาดนี้เลย อันนี้ไม่รู้ชื่อ แต่สวยมาก มีสามสี่สี แดง เม็ดแดง เม็ดชมพู เม็ดขาว สวยมากค่ะ เหมือนดวงดาวเลยนะ วิบวับวิบวับ นางไหม ก้านดำก็ไม่แพงนะคะ พ่อกวักโพเงิน นี่ค่ะ เงินขึ้นนะคะ เงินวับวิบวับเลยเนี่ย สีขึ้นมากค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์ เอ๊ะ ไม่โน เจ้ากรุงเดนมาร์กค่ะ หน้าชมพู เพชรพันล้าน ลูกเพชรพันล้านนะคะ ลูกลั่นทอง แม่ร่อนทอง แม่หงเหิน จริงฮะ วิหกตัวนี้งามมาก แม่ไก่สุดสงวน พ่อหงสุวรรณ เอาหงสุวรรณ ขอดูหน้าดูตาหน่อยเร็ว หงสุวรรณ ค่ะ แม่ แม่ปีกกินรี พ่อม่วงมงคล เพลินนะคะ เพลินมาก ภาษายักษ์หวานค่ะ สุขีพจัดทับ กลุ่มพกัน เม็ดฝนพรั่งพรายมากๆ ตรงโน้นจะเป็นเนอร์เซอรี่นะคะ เอ่อ ก็จะมีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์อยู่นกสีอุสา บัวแดง ป่าก้านดำ ผีเสื้อสีชมพู อันนี้จะเป็นบอนนอกค่ะ ก็มีบับเบิ้ล มี อ๋อมีกวัก มีบอนไทยอยู่ต้นหนึ่งกวักงูทอง แล้วก็รวยล้นฟ้าเหรอ หรือว่ามิ่งมงคล อันนี้จำไม่ได้นะ ไม่ค่อยได้เล่นบอนนอก องคุริมานนะ ดำ ก้านดำสนิทมากเลย เทพพิทักษ์ อันไหนไม่ขายติดป้ายว่ายังไม่ขายนะคะ อันนี้เพชรพิรุณนะคะ อยู่ข้างๆกับทับทิมเม็ดใหญ่ กระดูกชมพูค่ะ แล้วก็น่าจะเป็นขุนช้างนะ ไม่ไม่ใช่นางไหมค่ะ เพราะใบกลม อันนี้น่าจะเป็นลูกไม้ ยังไม่ใช่ ยังไม่รู้ชื่อนะคะ อันนี้เราต้องรอดูทั้งสองต้นเลย แล้วก็สหัสเดชะค่ะ ออกเขียว ขาวออกเขียว มีลูกด้วยนะ จับจองได้ค่ะ พ่อพันธุ์นะ เขียนผิดเป็นแม่พันธุ์นี่ก็เขาเป็นผู้ชาย เป็นยักษ์ผู้ชาย มุมนี้เป็นไงคะ เจ้ากรุงไกเซอร์จ้าบมากเลยอะ จ้าบจริงๆ แม่ทับทิมเม็ดเล็ก เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ตัวนี้ทับทิมสยาม ช้างเผือกใบบัว เจ้ากรุงไกเซอร์ วัวแดงค่ะ วัวเรางามมาก อ้วนตับเลย ไปดูไม้ด่างนิดนึง นี่จะเป็นโซนไม้ด่างนะคะ สวนจะสว่างสว่างนิดนึง จัดยังไม่เสร็จจ้ะ นะคะ ก็จะดูรกหน่อย มีกุหลาบนอกของเดวิดออสตินจ้า จูเลียต อันนี้ช็อคเวฟ แม่บลูริเวอร์ หอมมากค่ะ แม่นกน้อยนำโชค แม่ผักตบฟาโล เป็นผักตบพันธุ์ไทยหายากนะคะ หลังใบลายเส้นสวยมาก เป็นผักตบโบราณ สูงกว่าคนอีกนะคะ ถ้าเลี้ยงไปมันจะสูงประมาณเกือบสองเมตรค่ะ โอเค เดี๋ยวไปจบที่แม่กุหลาบจุฬาลงกรณ์ดีกว่า ขอไปชื่นชมความหอมเลยนะ โพธิ์เจ็ดสีค่ะ ไม่แพงนะคะ ทักได้ กุหลาบเวอร์จิเนียค่ะ ไม่หอมแต่สวย อันนี้ทั้งหอมทั้งสวย เป็นแม่พันธุ์นะคะ จุฬาลงกรณ์ ดอกใหญ่ค่ะ ขอหอมหน่อยนี่ โอ้ยหอมมาก หอมเหมือนน้ำหอมเลย <laughs> มีสองต้นนะคะ แบ่งปันได้ต้นเดียวจ้ะต้นนี้ ราคาพันห้านะคะ กระถางสิบห้านิ้ว สูงประมาณเมตรยี่สิบค่ะ ก็ต้นใหญ่ค่ะ พุ่มใหญ่ ดอกเต็มเลย ตัวนู้นที่เห็นอยู่ตรงนู้นก็คือ เอ่อ อันนี้จะเป็นโพแดงนะคะ ถ้าต้องแสงนี่จะแดงฉานเลยแม่ฟรุ้งฟริ้ง ฟรุ้งฟริ้งจริงนะคะ ชื่อเธอ ชอบน้ำชอบแดดนะคะ ฟรุ้งฟริ้ง นี่เราแช่น้ำไว้เลยนะ อุ้ยดูดน้ำเกลี้ยงแล้วเหรอลูก โอ้โห ดูดน้ำเก่งมาก กินน้ำเก่ง อย่าให้ขาดน้ำนะคะ ถ้าใครเอาไปเลี้ยง แคมาแตง แล้วก็นี่ค่ะ ตัวนี้รักทั้งรักทั้งหวง มารีปามิเย่ค่ะ หายาก ดอกกุหลาบเล็กๆ เหมือนมะลิ แต่ว่าเป็นสีชมพูเป็นพวงๆออกมา เดี๋ยวเราจะ เอ่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาโชว์ภาพนิ่ง ถ้าเขาออกดอกแล้วนะ กล้องเบลอๆนะวันเนี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปไหว้พระก่อนนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองทุกท่านค่ะ